สวัสดีครับ ผมพานเมชชิน Channel ครับผม วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานนะครับผม มาเดินเครื่องกดออกจากพื้นที่ตรงนั้นนะครับผม ที่แรกผมก็ยืนอยู่ตรงใต้ทาวเวอร์เครนนะครับผม เพราะว่ากด 17 ต้นอยู่ตรงนั้นนะครับผม หลังจากกดต้นสุดท้ายแล้วก็ เขาก็ทำงานนะครับผม ขุด footing นะครับ ก็เลยต้องเดินออกมานะครับผม นี่ครับผม หน้างานคืบหน้าไปเยอะจริงๆ นะครับผม ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยผมก็กำลังเดินอยู่ครับผม เดี๋ยวย้ายเครื่องไฟก่อนนะครับ ยกวางยกวางไปเรื่อยนะครับผมนี่ ในขณะที่ย้ายเครื่องไฟก็มาถ่ายคลิปรับชมหน้างานนะครับ ดูคืบหน้าไปเยอะครับผม เร็วจริงๆ นะครับผม นี่ครับเป้าหมายผม เดินมาเนี่ย ตรงนี้เลย ตรงรถปูนจอดนะครับ เดี๋ยวเดินอีกสักห้าครั้งก็ถึงแล้วครับผมนี่ เดินหน้าตรงอย่างเดียว ประมาณนี้ครับผม บรรยากาศหน้างาน โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มนะครับผม หน้างานยามเย็นประมาณนี้เลยครับผม ยกจ้วงยกจ้วงครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ครับผม สวยงดงามครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอสังเขปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับ